เอย yo what's up สวัสดีครับ ผมเซลลพรีเมียมจากร้าน BView Motorbike นะฮะ วันนี้นะผมจะพามารีวิวรถคลาสสิกเข้าใหม่นะลูกค้านะ เป็นรุ่น Stallion SM 150 นะครับผมนะ คันนี้คือสภาพใหม่กริบครับลูกค้ารถสวยสภาพดีไม่มีผิดหวังเลยนะ มีของแต่งมาให้เล็กน้อยนะ ชุดสีตัวรถนะครับลูกค้านะ เป็นสีดำนะคาดด้วยสติกเกอร์ สีทองแบบนี้เลยนะฮะ เท่มากเจ้าคันนี้นะฮะ ใครหาอยู่รีบมาจับมาจองกันเลยนะ เจ้าคันนี้ได้มาถึง 150 ซีซีนะครับผมเป็นระบบคาบูนะ มีสตาร์ทเท้ามาให้ด้วย ท่อได้มาเป็นท่อแต่งของ M4 นะครับผมเสียงหล่อๆ เท่ๆเลยนะฮะโครเมียมเงาๆครับลูกค้านะ ดอกยางหน้าหลังยังมีมาให้แบบเต็มๆนะฮะล้อเป็นล้อซี่ลวดทั้งหน้าและหลังเลยครับลูกค้า เจ้าคันนี้คือสภาพใหม่กริบนะ ดูเครื่องฝั่งนี้นะฮะโอ้รถเงาวับเลยนะฮะอ่ะรถอาจจะมีริ้วรอยขีดข่วนมาบ้างเนี่ยอย่างเช่นพวกตัวถังนะครับผมตรงนี้นะเห็นไหมเอ่ย ประมาณนี้นะครับผมนะอาจจะมีเพียงเล็กน้อยเท่านั้นนะฮะเลขไมล์เจ้าคันนี้อยู่เพียง 15,000 กิโลเมตรเท่านั้นครับลูกค้า โดยรวมรถสวยสภาพดีนะฮะรีบมาจับมาจองกันนะ SM เหลือแค่คันเดียวแล้วเด้อนะฮะโซ่สเตอร์นี่สะอาดกริบเลยไฟท้ายแต่งมาให้เป็นที่เรียบร้อยนะ เดี๋ยวเรามาฟังเสียงท่อกันหน่อยนะฮะ ประมาณนี้เลยนะฮะท่อลั่นๆเลยครับผม เสียงท่อเร้าใจเร้าใจนะลูกค้า หากใครสนใจรถคลาสสิกสวยๆแบบนี้รีบมาจับมาจองกันนะฮะ เจ้าคันนี้มีเล่มพร้อมเอกสารครบแล้วนะฮะ หากใครสนใจนะช่องทางการติดต่อของเซลล์พรีเมียมอยู่ด้านบนเลยครับสำหรับวันนี้ไว้เจอกันคลิปหน้า สวัสดีครับ